สวัสดีครับ ผมช่างวิชิตนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการดูไฟ Alarm โชว์ที่ตู้สาขานะครับ ของตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับผม จะเห็นได้ว่ามีไฟ Alarm โชว์กระพริบสีแดงที่ตู้สาขานะครับ สามารถดูได้ว่ามันโชว์ Alarm อะไรบ้างนะครับ และสามารถเคลียร์ Alarm ออก ไม่ให้ไฟกระพริบโชว์สีแดงนะครับ โดยเข้าไปที่โปรแกรม WebPro นะครับ พิมพ์ ไอ พี ตู้สาขา ใส่ username password กดล็อกอินเข้าไปครับ เข้าไปที่รูปประแจนะครับผม มาดูหัวข้อ System Alarm นะครับ จะเห็นได้ว่ามี Alarm โชว์อยู่นะครับ เมื่อต้องการจะเคลียร์ไฟ Alarm โชว์กระพริบที่ตู้สาขา ก็กดเคลียร์ได้เลยครับ เคลียร์หมดแล้ว กด logout ออกจากระบบครับ มาดูที่ตู้สาขานะครับผม จะเห็นได้ว่าไม่มีไฟโชว์กระพริบสีแดงที่ตู้สาขาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมกับการเคลียร์ไฟ Alarm โชว์นะครับ สวัสดีครับ